ย้อนไว้ก็คือคลิปทำกับข้าวพี่น้องที่ทอดไข่เด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้กับเชฟกระทะใหม่เชฟกระทะบดีย่างอยู่น้ำกัน ฟูบอฟูบอฟูบอหนึ่งสอง เฮ้ โอ้โอ้ยติดแล้วบานนี่ติดแล้วกับบรรยากาศงามๆสวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับไอ้น้องตั้มปีลี่จึกจึกค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้
โคกปีลี่จ้า
อีปึง
เอออีปึงปีลี่
อีโอปีลีปีจ้า
<laughs> นี่ครับหลายๆคนอาจสิจำบ่ได้เนาะครับอันนี้คืออมโออันนี้คือผมแล้วก็อันนี้คือบกปึงครับหลังจากที่ห่างหายไปนานมื้อนี้ผมสิกลับมาเฮ็ดคลิปย้อนไว้ก็คือคลิปทำกับข้าวพี่น้องที่ทอดไข่เด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ใส่กระทะข้างแม่ นี่ทอดไข่กับบรรยากาศบ้านๆเฮาพี่น้องตีไข่ ทอดไข่กินแรงนะครับการแต่งตัวมันอาจสิบ่เหมาะสมปานใดต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับโอ้ยมึงก็ทิ้งทั่วทีบทั่วแดนเนาะเอากองไว้มึงหูบ่โลกร้อนกับพ่อมึงนี่ล่ะเบิ่งแต่งตัวทอดอีกหน่อยนึงเฮ็ดเมนูง่ายๆครับเมนูบ้านๆกินกันง่ายๆครับมื้อนี้หลังจากที่โอ้ย
วางเลย
เฮาบ่ได้เฮ็ด YouTube โดนเนี่ยแต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาเฮาอยากลุย YouTube ตอกเออมันเล็บมือเสียมคนขี่หั่น
<laughs> เออสะอาดอยู่ด้วยว่ะ
เออ
น้ำมันหมู
เตรียมเตรียมให้อันนี้มันแห้งก่อนเอ้ย นะพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะเฝ้า
สูตรบ้านๆอยู่กับบรรดาเซียนๆมื้อนี้เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหรูหราว้าหวือสไตล์บ้านๆสไตล์ใส่หลายๆตีตีให้มันฟูพี่น้องสูตรผมครับสูตรหำต่งครับพี่น้อง ติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำกันโดนเราก็จะกลับมาทำอีกกับบรรยากาศที่แบบ โคตรแสน exclusive เลย แล้วก็บรรยากาศที่แบบสวยงามครับอยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าที่บ้านเราครับถึงบรรยากาศจะทำให้คนป่วงคนบ้านิดนึงไม่กับบ่มีเนาะกล้องเนาะกล้องบ่มีไม่เนาะก็เริ่มซื้อไม้เดี๋ยวหาเงินซื้อไม้กันพี่น้องเขาก็จะมาเฮ็ดคลิปอยู่คลิปกินให้พี่น้องเบิ่งอีกกับเชฟกระทะใหม่เชฟกระทะบ่ดีย่างอยู่น้ำกันอย่าลืมถ่ายรูปให้ฉันด้วยจ้ะ ฟูบ่ฟูบ่ฟูบ่นี่ขันยางให้ฟูต้องกระทะฮ้อนๆเอ้ย เป็นไงล่ะ นี่โอ้กระทะฮ้อนๆฟูแห้งฟูอีหลีพี่น้องฝีมือป่ะครับรับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเป็นไงเดี๋ยวก็ไม่
<laughs>
พอนเจ็ดพอนเจ็ด
ก่อนแก๊ส
เก็ดบ่มี
บ่ โอ้ยเฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆพี่น้องเดี๋ยวอย่ายุ่งว่าจะฉองวิธีการทางนะ
อ๋อ
การทางเหรอฮะ
เออการพังฟังดีๆ
ถอดไข่
มันต้องร่อนเด้
นั่นกินมั้ย
เฮ้ย
นี่นะครับ
เป็นไหน
เป็นไหน
นี่
เออเต็มจากท้องเลย
เป็นไหน วิธีพริก
สุดยอด ทำมาจากเชฟตั้ม
ร้อน น่ากินมากครับพี่น้องหอมเห็นบ่
หอม
นี่อันนี้บ่ได้เฮ็ดเล่นนะครับเฮ็ดกินอีหลีวิธีการทอดไข่ทอดแบบบ้านๆสี่หน่วยทอดกินนำกันหลังจากนั้นเฮาก็สิไปกินข้าวแบบแซ่บๆมื้อนี้เฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเฮาก็มาถ่าย YouTube หลังจากที่ YouTube บ่ได้มีการเคลื่อนไหวหลายเฮาก็มาถ่ายถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปเฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับแต่ว่าบ่ทันได้ปิดคลิปเด้อครับผมบ่อ่ะสอนเลยหนึ่ง
ขออภัยครับ
สอง เฮ้ ไปรับประทานกันครับ Let's go.
ขางยกมือเลยเหรอ โคตรขวัญขนาด